สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้นะครับก็มี เอฟ ซี หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับมา เยี่ยมชมนะครับองค์ปู่ลานปู่พญานาคนะฮะ
ดงเป็น
ดูต่างๆนะ เอฟ ซี นะครับผม
คนอย่าง
นะฮะ
เว้นจะเข้า ก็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  แม่นบอก
นี่นะครับ
บอก
คุณมูนนะครับหัวใจพลังบวกนะฮะ
เกล็ดเมื่อปะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะกลับแล้วนะ คุณสมายโฟนกดให้แล้วคุณสุภาพรนะ เขาจะกลับแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับเนาะอีกสักพักเขาก็ จะ รถเคลื่อนรถออกนะฮะ ก็มีหลายคันเนาะนะครับอ่า ที่มานะครับเริ่มคึกคืนแล้วนะฮะเนาะ เอฟ ซี นะครับ อ่ากกอกไม่เงียบแล้วนะฮะก็มี เอฟ ซี มาเนาะ นะครับ คุณสุภาพรสู้ๆนะแมงครับผมนะฮะ นี่ครับ ก็ อ่าออกแล้วนะฮะ คันหนึ่งกระบะแล้วก็รถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ คุณกรวิกานะหัวใจพลังบวกนะครับ นี่นะครับในอีก สองท่านนะฮะ เอฟ ซี นะฮะคุณสุภาพรลูกออก ออกเดินทางอย่างแมงไปแล้วครับเดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ อ่า พี่อนุวัฒน์ก็มาส่งของนะฮะ คุณวนิดาสีแมงเขามาซื้ออะไรลูกพวงมาลัยนะครับมาไหว้ อ่า องค์ปู่นะฮะ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับขอขอพรนะองค์ปู่ปาริกิตนะฮะ อืม เอฟ ซี มาจากไหนเนาะนะครับยังไม่รู้เลยนะฮะ พี่อนุวัฒน์ก็กลับแล้วนะครับ คุณโดริงโรลิของพี่จ๋านะฮะสวัสดีครับนะครับคุณจินจันนานะหัวใจพลังบวกนะครับ ก็มี เขามาขอพรเนาะนะครับ จากองค์ปู่ปาริกิตนะฮะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ คุณโลลิของพี่จ๋าทำไรนะครับไลฟ์สดนะครับก็ไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี นะฮะที่หน้าลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ อ่านะครับก็จะให้ดูนะครับเนาะอ่า มี เอฟ ซี นะครับมาขอพรนะฮะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับกับองค์ปู่ปาริจิตนะฮะ ก็จะมาถวายพวงมาลัยนะฮะ โอ้คุณใจพลังบวก ก็เสร็จแล้วนะ ก็ เอฟ ซี ก็มารถอ่านะครับเก่งนะ จะให้ดูรอบๆนะ เอฟ ซี เราจะให้ดูตลาดน้อยนะ เอฟ ซี มีช่องไหนอยู่บ้างนะครับ
แสน sub เลยบอก
เฟื่องนะเออไม่ใช่
ได้อยู่
พี่วันนะฮะ
รำหลายรอบเนาะ
นี่นะ
ขอบคุณค่ะแอดประวิทย์ขอบคุณมากๆนะคะ
นี่นะครับ
รำสนุกและยาโสระพีแล้วก็จะรำอีก
ครับ
ลานองค์ปู่
จะพากับอะไรครับ
จะรำหลายรอบเลยนะคะหนึ่งหมื่น sub ครับโอ
ฮะ ป้ลาส้ม
ยแม่ทินอยากได้เยอะเนาะถ้าได้หนึ่งหมื่น sub ก็รำ รำอีกนะคะรำอีกเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยังไม่ได้หมื่นเลยจะเอาแสนแล้วเนาะแม่ถินก็กระโดดไปไกลเกินไปเนาะ
สวัสดีทุกท่าน
สักวันหนึ่งนะคะถ้ามีโชค
ผ่านไปนะคะขอบคุณมากชาแนล
เราอาจจะได้เจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ยายสมอนก็ตั้งใจนะฮะ
ยังยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ได้โชคอย่างว่าเนาะค่ะคุณแม่อุไรวันนะคะจะได้มา
อ่าดันดันให้ถึงแปดร้อยไลค์เด้อช่องนี้นะคะขอแปดร้อยไลค์นะคะ
อยู่ที่กกอกนะคะ จะได้เจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
มีอยู่ห้าสิบคนดูนะคะขออีกขออีก
คุณ
แปดสิบไลค์นะคะ
ชมฝนบอกคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมานะคะสวัสดีค่ะคุณชมฝนนะคะถ้าไม่ถินอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้
หลังเขาเป็นช่างเนาะ
อค่ะ ตาก็ลายนะคะอ่านก็ไม่ได้เนาะขอบคุณค่ะแอดประวิทย์ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี กำลังเข้ามาเนาะแม่ถินก็จะไล่ไปเรื่อยๆ จะเป็นไรก็ไม่ว่ากันเนาะ
เอฟซีก็มาจาก
ขอบคุณค่ะแอดประวิทย์ขอบคุณ
ไหนไม่รู้เลยนะ เอฟ ซี นะครับ
ถ้าไม่หันตรงไป เอฟ ซี ก็หาย ขอบคุณเช่นกันค่ะแอด ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ยาวไปอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ เอาไปยาวๆเลยนะคะ คุยกับ เอฟ ซี เนาะขอบคุณค่ะ สี่สามหนึ่งดันดันดันครับ ห้าร้อยไลค์ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยุพา ขอบคุณคุณยุพานะคะ ที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมา
นี่นะครับ แล้วก็คุยกับ
จะตีหนึ่งแล้วนะคะ
นั่นนะฮะเนาะ
ขอเวลาพักผ่อนแล้วค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เนี่ยบรรยากาศรอบๆนะครับช่วง
ราตรีสวัสดิ์เช่นกันนะคะพักผ่อนค่ะคุณแม่อุไรวันขอบพระคุณมากๆค่ะ
เที่ยงเนาะ ก็ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะฮะเอฟซีนะครับ
ช่องแม่ถิ่นกกอกนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะคุณแม่อุไรวัน
ก็ลุงก็ออกไปวังเยี่ยมแล้วนะฮะเดินทางไปวังเยี่ยมนะครับ
ขอบคุณค่ะ ใจดีงามแท
ก็พร้อมกับทีมงานนะฮะ
้ จิตใจกว้างนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะยูทูบเบอร์ค่ะ สายคุณลุงคุณป้าเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะ สี่สิบเก้าท่านที่กำลังชมไลฟ์สดขอบคุณมากครับ
มีผัก
ราตรีสวัสดิ์ครับคุณแม่อุไรวัน
นี่ด้วยนะฮะมาขายนะที่ตลาดน้อยครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เยอะอยู่
สวัสดีทุกท่านอยู่กับเสือป้าป้า
มีมะม่วงนะครับ
สวัสดีค่ะคุณยุพา
สมองขออีกเจ็ดสิบไลค์
สวัสดีค่ะ
มีมะม่วงนะฮะ
นะคะ
มีกล้วย
เอ
ขออีกเจ็ดสิบ
๊ มาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะพี่สีนะคะ
แล้วก็มีมะพร้าวผักหวาน ผักหวานก็มีนะฮะเอฟ
ขอบคุณค่ะแอดประวิตรขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซี อืม นะครับ อยากได้อันไหนครับ โทรสั่งซื้อได้เลยนะ เอฟ ซี นะครับ อ่า แล้วก็มี อ่า หน่อไม้ดองนะฮะ มีหน่อไม้ดอง
เขาไป
เหมือนกันนะฮะ
ที่เราไม่
อืม
ขอบคุณค่ะดันดันดันครับห้าร้อยไลค์เลยเนาะ
นี่นะครับ โอเคนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ของ
ขอบคุณค่ะแอดประว
กกอกินะฮะ
ตรอยู่กับแม่ถิ่น
ว่าบ้านลูกว่า
นะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
น้องพลอยก็มานะฮะ
ชั่วโมง ขออีกไปต่ออีกเนาะ
ปั่น
ห้า
จักรยานไฟฟ้ามา
เป็นคนดีนะคะช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ
ซื้ออะไรนะอ่า
น้องพลอยคนสวยมา
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อ่า มาซื้ออะไรนะฮะ
เอามาไฟมาแจกเหรอลูกเอามาขาย
พลอยมาขายค่ะลูก
อ่า
อ๋อ
ขอบคุณค่ะแม่ติ๋มเป็นคนดี
มาไฟมาขายมาวางขาย
ไฟ
ช่วยสนับสนุน
อืมมาวางขายเลยถุงเท่าไหร่
น้องพลอยก็เอามะไฟมาขายนะนะ
เอา มาวางขายถุงละยี่สิบบาทเหรอ
นี่นะ
วางบนโต๊ะนี่แหละลูก
วางบนโต๊ะขายนะฮะ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ อ่า สามถุงเนาะ
มันหวานอยู่ป่ะน้องพลอย
อืม สามถุงเลย
เอาไว้นี่แหละ โอ้น้องพลอยเอามา
อืม
ถุงละยี่สิบ
อ่า
ขายนะคะ
บาทค่ะ
อ่า
น้องพลอยเอา
มาไฟมาไฟ
อืมนะครับ
มาไฟมาขายนะคะ
ค่ะ
วางขายสามถุงนะฮะน้องพลอย
คุ้มเกินคุ้มนะคะยี่สิบบาท
ครับ ถูกมากนะครับผม
น้องพลอยมาไฟมาขาย
อืม โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับผม